สวัสดีครับ ผมนาย Kitsana Chasi ศูนย์สี่สี่ครับ
สวัสดีครับผมนายทวีบุญหลวงห้าเก้าครับ
พวกผมช่างโยนครับ วิทยาลัยเทคนิคเชียงราย วันนี้จะมาแนะนำถ่ายคลิปร้านกาแฟอร่อยๆในจังหวัดเชียงรายกันครับ ตามพวกผมมาได้เลยครับ ร้านที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับ มีชื่อร้านว่าพาใจมาคาเฟ่นะครับ อยู่ตรงข้ามเซเว่นหนองหม้อฝั่งนู้นเลยครับผมการเดินทางมาก็ตรงมาจากเทคนิคกาญจนา ไปดูภายในร้านได้เลยครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ
เมนูที่พวกผมสั่งมาแนะนำก็คืออเมริกาโน่นะครับ เดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับ อืม อร่อยมากครับ กาแฟกลมกล่อมหอมอร่อย ส่วนราคาเทียบกับคุณภาพแล้วเหมาะสมดีมากครับ แนะนำเลยครับร้านนี้ พาใจมาคาเฟ่ วันนี้พวกผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ